จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท
ภูมิใจมาก ภูมิใจคือเมื่อเทียบกับเด็กเพื่อนๆที่อินเตอร์ด้วยกัน เราเป็นคนที่เลี้ยงลูกโดยที่ไม่ได้ตามใจลูกเลย คือถ้าเขาต้องการของห้าอย่างเนี่ย เราจะให้เขาแค่สมหวังแค่สองอย่าง อีกสามอย่างเราจะให้เขาผิดหวัง เพราะจะเป็นการสอนให้เขารู้ว่าอะไรที่เราถึงเวลาจะได้ อะไรที่ไม่ถึงเวลาที่จะได้ หนูไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ได้ แล้วเขาจะเป็นคนที่เข้าใจ พูดได้ง่ายมาก คือเหตุผล ถ้าเรามีเหตุผลถูกต้องคุยง่ายมาก เขาเป็นเด็กเรียบร้อย ช่วยเหลืองานบ้านได้ทุกอย่าง
ในอ้อมแขนอันอบอุ่น ตักแม่นุ่ม ละมุนอุ่นชื่นจิต แม่เล่านิทานกล่อมเพลงชีวิตชี้ทางถูกผิด ให้ลูกรัก
ภูมิใจภูมิใจตรงนี้มาก คือภูมิใจเพราะว่า เราเลี้ยงเขาแบบ ธรรมะด้วย คือคุณแม่ทำให้เห็นแล้วก็เลยเราจะสอนลูกได้ง่ายมาก เพราะว่าธรรมะช่วยจัดสรรให้ด้วยอ๋อซาลามี่มันแข็งหมดแล้วโนโนเวไม่เอาเหมือนกัน <laughs> อ้าวไส้กรอกก็ไม่มี อืม
อบอุ่น ตราตรึง
คือคนโตนี่จะเงียบมาก ประมาณว่ากว่าจะพูดอะไรได้เนี่ย ต้องมีวิชาอาคมหน่อยนะคะ <laughs> ที่จะงัดให้เขาพูด อ่าแล้วก็เขาจะเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนมาก แล้วคนเล็กนี่ จะ ขี้เล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องใช้ความคุ้นเคยนิดนึง พอคุ้นเคยแล้วก็จะเล่นได้เรื่อยๆ เด็กสองคนนี้จะมีข้อดีคือเป็นเด็กที่มีจิตใจเอื้ออารี คนเล็กนี่จะชอบดูดูแลเพื่อนๆด้วยนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย สามเณรแพลงต้นจะแบบ take care ดีมาก เป็นสุภาพบุรุษอะภูมิใจในความที่เป็นสุภาพบุรุษ ลูกไม่ดื้อเลยค่ะ <laughs> แต่ไม่ทราบว่าที่วัดนี่ดื้อไหม <laughs>
แม่คือผู้ยื่นหยิบ กลั่นโอสถทิพย์ ให้ลูกรัก ในอ้อมแขนอันอบอุ่น ตักแม่นุ่ม ละมุนอุ่นชื่นจิต แม่เล่านิทานกล่อมเพลงชีวิตชี้ทางถูกผิด ให้ลูกรัก
บอกกันแล้วว่าถ้ามาบวชนะโยมแม่ไม่ได้ไปทุกวันนะเขาเข้าใจและเราเองก็มั่นใจลูกว่าอยู่ได้เขาสามารถอยู่ได้ทุกที่เลยอ่ะคือเราปล่อยเขาตั้งแต่อายุได้ขวบกว่าคือเลิกเลิกจากนมอ่ะดื่มนมแม่จนถึงขวบสามเดือนอย่างเงี้ย ก็ไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่กับญาติหรือไปที่ไหนได้ คุณแม่เลยไม่ห่วงเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยด้วยด้วยสติไม่ได้ใช้อารมณ์เหตุผลในบ้านนี้สำคัญมากเราต้องมีเหตุผลให้เด็ก แล้วเด็กเขาจะรับเหตุผลตรงนั้นได้แล้วก็เข้าใจ เขาไม่น้อยใจเลยนะที่คุณแม่นานๆมาครั้งแต่ขนาดนี้เดี๋ยวนี้เขายังบ่นเลยว่าไปทุกวันเหรอ <laughs> มาความต่าง
ผาสุข หรือทุกข์ใจ
ตั้งแต่เด็กนะคะเราอาจจะทำกริยาอาการที่ไม่ดีกับพ่อแม่โดยไม่รู้ตัว
ขอบคุณมาก
อาจจะมีการโมโหโกรธาพ่อแม่โดยไม่ยั้งคิด อาจพูดจาไม่ไพเราะ ตะโกนใส่คุณพ่อคุณแม่ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับพ่อแม่
เข้าใจค่ะ เพราะเขาจะเห็นคือจะสอนลูกล้างเท้าคุณแม่มาตั้งแต่เขาแบบได้ขวบสองขวบ วันเกิดลูกเนี่ยคือคุณแม่จะให้ล้างเท้าทุกเช้า คืออันนี้เราจะเป็นประเพณีที่บ้านเลย ล้างเท้าแล้วก็จะให้เขากล่าวว่ากราบขอบพระคุณมัมมี่ที่ให้แพลงก์ตอนหรืออะตอมที่ไม่มีวันคล้ายวันเกิดวันนี้เป็นวันที่คุณแม่เจ็บปวดที่สุดอะไรอย่างเงี้ย โหตื้นตันอะตื้นตันมากเลย คือมันพูดไม่ถูกเหมือนกันนะบางครั้ง มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอากาศโอกาสแบบนี้มันมาถึงเร็วเร็วมาก จริงๆก็ตั้งใจว่าถ้าเขาได้อายุที่ครบอุปสมบท ก็จะให้อุปสมบท แต่ตอนนี้โหได้บรรพชา สุดยอดเลยอะบรรยายไม่ถูกค่ะ หล่ออะ <laughs> คือคือปกติคือคุณแม่จะมองเขาหล่ออยู่แล้ว แล้วแต่วันนั้น หล่อแบบมีออร่าผ่องมาก คือลูกใครใครก็รู้สึกว่าลูกตัวเองจะหล่อมากเลยแล้ววันนั้น แล้วมันผ่องแล้วมันปลาบปลื้มอ่ะ คือมีการเช็ดน้ำตาหลั่งน้ำตากันด้วยนะ เบื้องหลังอ่ะ <laughs> ปลาบปลื้มค่ะ คุณแม่ทุกคนเป็นแน่นอน เอ่อลูกไม่เคยผ่านพิธีใช่ไหมแต่คุณแม่เคยผ่าน <laughs> คุณแม่ก็จะไม่เท่าไหร่ แต่มันมีความตื้นตันอะ เฮ้ยลูกเราได้นะ เป็นสองในอ่าในสิบรูปที่ได้นะตอนนี้แล้วเขาเป็นลูกครึ่งที่อ่านภาษาไทยไม่ได้ด้วย ก็ดีใจภูมิใจแล้วรู้เปล่าว่าวันที่ห้าธันวา คือวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อเขาด้วย ก็ได้บุญสองต่อ คุณพ่อรับไป รับไปแบบว่ารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะเนาะ <laughs> แต่ก็ได้บุญนะ <laughs> ค่ะ
กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
จะได้ดูเฉพาะรีรันอะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน คือนอนดึกทุกวันเลยอะคือจะต้องดูจนจบ ก็จะได้ดูช่วงนั้น เพราะถ้าเราเรามาดูช่วงกลางวัน เราก็คงไม่ได้ทำงานนะ <laughs> โอ้ น่ารักนะ วันแรกๆเห่อนะโหอัดอัดวิดีโอกันมือถือเนี่ย memory เต็มเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก พอทุกวันนี้อ่ะไม่ละอ่ะนั่งดูเฉยๆได้ไม่ต้องไม่ต้องอัดวิดีโอก็ได้ <laughs> ก็น่ารักคือถ้าคิดถึงก็เปิดทีวีก็จะได้เห็นแล้วค่ะ
นี่อันนี้ใครครับ
แม่
นะครับ
แม่
อ๋อแม่ไว้ผมทรงอะไรครับ
ฟู
แม่ผมผมทรงอะไรครับ
แม่ผมฟู
ผมฟูเหรอครับแล้วแม่ใจดีกับเราไหมครับ
เออขี้ทับขี้หอนล้อ
อะไรนะครับ
แม่หอนล้อเยอะ
หัวเราะเยอะเหรอครับตรงนี้ก็เป็นรอยยิ้มใช่ไหมครับ
<laughs> เออคือวันที่ดูรีรันอะแล้วเห็นเป็นรูปตัวเองอะคือชนะวันนี้ชนะใจ พวกทีมงานใช่ไหมคะของสามเณรแพลงก์ตอน
และผลงานที่แพทประทับใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นผลงานของน้องสามเณรแพลงก์ตอนค่ะ เพราะว่าได้ใช้ผักและพืชที่มีนะคะ ได้อย่างคุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้สวยมากเลยค่ะ
พอเอามาโชว์แล้วก็เทียบหน้าของคุณแม่ด้วย
ที่เห็นนี้นะคะเป็นรูปของคุณแม่ของสามเณรแพลงก์ตอนนะคะ
เหมือนมาก <laughs> รู้สึกว่าโหหัวเราะจนน้ำตาไหลแล้วปลื้มด้วยโอ้นี่เขาเขาแบบรักเราจนสามารถบอกรายละเอียดหัวยุ่งหัวเหยิงแบบนี้ได้เลย <laughs> โอเคครับชอบชอบมาก <laughs> คุณพ่อเหรอ feedback ตรงนี้ อ่าอยู่ต้องไปวัดอีกแล้วเหรอวันนี้ก็ใช่ต้องไปคือครอบครัวเราเนี่ยจะไปแค่อาทิตย์หนึ่งสองวันเองสามวันเองแต่บางครอบครัวเขาอยู่ทั้งวันเลยนะทุกวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกโอ้ my god อย่างนี้ได้ไง <laughs> นี่คือ feedback ที่ไม่เคยเห็นคือคุณพ่อล้างเท้าลูก <laughs> ที่เวลามาตักบาตรตอนเช้าโอ้มีด้วยผู้ใหญ่ล้างเท้าเด็กอันนี้เขาจะเขาจะงงๆอยู่นะครับนี่เป็นประเพณีใหม่ของเขาที่เขาไม่รู้ <laughs> เขาเปลี่ยนไหมเหรอเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่อยู่บ้านด้วยนะน่าจะเปลี่ยนคงมีบทสวดสวดมนต์เพิ่มเติมอ่ะ คือไอ้คำว่าเขานิ่งเขานิ่งมาตั้งแต่อยู่บ้าน ที่อยู่บ้านเนี่ยพาเขานั่งสมาธิ อ่าสิบห้านาทีเริ่มจากสิบห้านาทีนะจนถึงสี่สิบห้านาทีเขาได้แต่ไม่ทราบว่ามาที่นี่เพื่อนเยอะแล้วไม่รู้ว่าเขาดื้อไหม คือบางครั้งบางเฟรมมันไม่ได้ออกบางซีนไม่ได้ออกใช่ไหม แต่ไอ้การที่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไหม คุณแม่ตอบยากมากว่าเขาเหมือนเดิม <laughs> <laughs> ไม่รู้ลูกคนอื่นเปลี่ยนแปลงไหมแต่สามเณรสองรูปเนี่ยเหมือนเดิมคือเรียบร้อยเหมือนเดิม ก็ยังคิดกลุ้มกันอยู่ว่าวันที่จะมีการขึ้นนั่งเทศน์นะ สามเณรอะตอมจะเป็นอย่างไร <laughs> คืออันนี้อยากรู้มาก
ตอนนี้เณรทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ต้องติดตามตอนต่อไปต้องติดตามวันอาทิตย์ <laughs> แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย คงได้หากันน่าดูนะ <laughs>
เอื้อมมือ ไปจับตาลปัตร อย่างนี้อย่างนี้ยะถาสัพพีเป็นที่เรียบร้อย
อย่ากอดมาก <laughs> คือมาบางครั้งแบบถ้าไม่มีพระอยากกอดมากอยากกอดจริงๆนะแต่ก็กอดไม่ได้บางครั้งคือ อ่าสามเณรก็จะลืมตัวโยมามีมามีก็จะเข้ามากอดเราก็ต้องห้ามๆกันอย่ากอดเอาไว้กอดหลังจากสึกแล้วเรากอดกันทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ย มันแตะต้องไม่ได้นะพอมาบวชอย่างเงี้ยแต่มันมีความสุขได้ความสุขทางใจอ่ะน่าจะมากกว่าทางกาย
สัพพะเคราะห์ ชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม
คาดหวังให้เขาเป็นคนดีนะ เป็นคนดีของสังคม ในอนาคตน่ะคิดว่าเขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ จะเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถแก้ปัญหาต่างๆด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ แล้วก็คาดหวังว่าให้เขาได้เป็นเป็นที่รักของทุกๆคนเป็นที่รักของสังคมเป็นที่รักของเทวดา ทุกที่ที่เขาอยู่แล้วเขาสามารถมีความสุขได้ในทุกๆที่ที่เขาอยู่แล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ